บ o มคอลลาเจนพลัสเราได้คัดสัรสัสก,กัดเกรดพรีเมียมที่มีงานวิจัยทางคลินิกและได้รับรางวัลการันตีจากทั่วทุกมมโลกมากถึง36ชนิดมารวบรวมไว้ในบูมคอล l าเจนพลัสเพื่อส่งต่อคุณประโยชน์สำคัญของคอลลาเจนในรูปแบบใดเปปไทด์และไตรเปปไทด์ที่มีส่วนช่วยให้ผิวพรรณผมและเล็บของคุณแข็งแรงและดูมีสุขภาพดี พร้อมด้วยสารสกัดที่มีวิตามินซีสูงและสารสกัดที่มีคุณสมบัติโดดเด่นในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงสารสกัดจากผลกุลาบป่าโรสกิสารสกัดจากอะเซโลราเชอรี่สารสกัดจากเปลือกองุ่นเลสเวอร์ร o โตการเลโตอาริโกซัคคาพร้อมด้วยแอสตาแซนตินที่เป็นซูเปอร์แอนตี้ออกซิแดนท์ที่มีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระ ได้ดีกว่าวิตามินซีถึง6,000เท่าบูมได้นำเสนอสารอาหารหล่านี้ในรูปแบบของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแบบผงชงดื่มที่ให้กลิ่นหอมละมุนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวพร้อมด้วยรสสัมผัสที่ยอดเยี่ยมหวานอมเปรี้ยวแบบผลไม้ธรรมชาติ Boom Plus, บูมคอลลาเจนพลัสเพราะความแข็งแรงที่แท้จริงต้องออกมาจากข้างใน